สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ท่องเที่ยวทั่วไทยจะนำท่านไปยังอำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู ไปเที่ยวชมวัดพุทธบรรพตถ้ำผาเจาะ ที่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ สุดอันซีนของจังหวัดหนองบัวลำพู ถ้ำผาเจาะเป็นถ้ำที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น มีลักษณะเหมือนถูกเจาะหน้าผา แต่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ปากถ้ำมองเห็นแต่ไกลมีความงดงามเป็นอย่างมาก ไฮไลท์ของการมาเที่ยวถ้ำผาเจาะก็คือ การขึ้นไปไหว้พระองค์ใหญ่ยังจุดชมวิวสูงสุด ที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา และป่าธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ สามารถชมวิวทิวทัศน์มุมสูงได้โดยรอบ ปัจจุบันนี้กำลังเป็นที่ได้รับความนิยม มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ ได้แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันเป็นจำนวนมาก เชิญรับชมครับ วัดพุทธบรรพตถ้ำผาเจาะ ตั้งอยู่ที่บ้านผาเจาะ หมู่ที่2 ตำบลเทพคีรี อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู ภายในวัดเต็มไปด้วยป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม เงียบสงบ ถ้ำผาเจาะ เป็นถ้ำที่อยู่ในภูเขาหินแกรนิต มีลักษณะเหมือนถูกเจาะเข้าไปในหน้าผา ตามตำนานมีเรื่องเล่ากันว่า ในสมัยที่สร้างพระธาตุพนม มียักษ์กุมพันตนหนึ่ง เตรียมสิ่งของใส่ตะกร้าไว้มากมาย เพื่อจะนำไปบรรจุในพระธาตุพนม ระหว่างทางได้พบกับยักษ์อีกตนหนึ่งที่ผาเจาะแห่งนี้ ยักษ์ตนนั้นแจ้งว่า พระธาตุพนมได้สร้างเสร็จแล้ว ยักษ์กุมพันเสียใจมาก จึงทิ้งตะกร้าไว้ที่นี่ กลายเป็นผาเจาะ ทางขึ้นไปยังถ้ำผาเจาะ เป็นสถานที่ตั้งวัดพุทธบรรพต บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม เงียบสงบ เมื่อมาถึงที่จอดรถบริเวณหน้าศาลาวัดหลังเก่า จะมีเส้นทางที่จะขึ้นไปยังจุดชมวิว ที่หน้าทางขึ้นมีรูปปั้นพญานาคเจ็ดเศียรสองตน สีสันสวยงาม นามว่า พญาศรีสัตตนาคราช และพญาภุชงค์นาคราช ทอดหางยาวไปบนกำแพงตามแนวทางเดิน จนสิ้นสุดที่หางพญานาค ช่วงแรกเดินขึ้นไปตามบันไดปูน วิวข้างทางสองข้างจะเต็มไปด้วยป่าไม้ไผ่ ต่อไปจะเป็นบันไดเหล็กมีประมาณ 528 ขั้น เพื่อเดินขึ้นไปสู่ยอดเขา ซึ่งทางค่อนข้างจะเดินสะดวกใช้เวลาเดินทางไปประมาณครึ่งชั่วโมงอาจจะต้องอาศัยความแข็งแรง มีเหนื่อยบ้างและจะเรียกเหงื่อได้พอสมควร เป็นการเดินไต่ระดับความสูงไปเรื่อยๆระหว่างทางเป็นวิวของต้นไม้เขียวขจีที่ปกคลุมตลอดเส้นทาง ผู้ที่ขึ้นไปขอแนะนำให้นำน้ำดื่มติดตัวไปด้วย และควรไปยังจุดชมวิวในช่วงเช้า อากาศจะได้ไม่ร้อนมาก เพราะบนจุดชมวิวเป็นแบบลานหินธรรมชาติที่ไม่มีต้นไม้หรืออะไรที่สามารถกดบังแดดได้ เมื่อเดินไปตามบันไดใกล้ถึงจุดชมวิว จะมีบันไดทางแยกสองทาง ซึ่งอีกทางหนึ่งเขียนว่าทางไปถ้ำ คือเส้นทางเข้าไปในถ้ำผาเจาะ หากใครต้องการเข้าไปชม ควรมีเจ้าหน้าที่นำทางเพราะมีความลำบากในการเข้าไปเที่ยวชม เนื่องจากสภาพภายในถ้ำนั้นจะมืดและเป็นหุบเหว ในถ้ำห้องแรกประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยองค์สีทอง ส่วนห้องต่อไป จะมีบันไดเป็นทางลงไปสู่หุบเหวและผาเจาะ ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก ส่วนบันไดทางซ้ายมือเป็นทางขึ้นไปยังยอดเขาในช่วงสุดท้ายก่อนถึงจุดชมวิว เส้นทางจะมีความชัน บางช่วงต้องค่อยๆเดินไต่ขึ้นไปตามโขดหินด้วยความระมัดระวัง ไฮไลท์ของการมาเที่ยวถ้ำผาเจาะคือการขึ้นไปยังจุดชมวิวสูงสุด ซึ่งอยู่บนยอดเขามีสภาพพื้นที่เป็นหินและค่อนข้างแคบต้องเดินอย่างระมัดระวัง ซึ่งโอบล้อมไปด้วยภูเขาหุบเหวและธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ มีลมพัดอากาศเย็นสบาย เมื่อมองลงมาข้างล่างจะเห็นวิวทิวทัศน์ของบริเวณบ้านเรือนราษฎรบ้านผาเจาะและอำเภอนาวังได้ทั้งหมด รวมทั้งทุ่งนาเขียวขจีสุดสายตา มีความสวยงามเป็นอย่างมาก บนยอดถ้ำผาเจาะยังมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ข้างบน เพื่อให้ผู้คนได้สักการะกราบไหว้บูชาอีกด้วย นอกจากนี้ภายในวัดยังมีสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆให้ท่านได้รับชมอีก ขอเชิญรับชมความสวยงามสภาพและบรรยากาศทั่วไปของวัดครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โอกาสหน้าพบกันใหม่ จะได้นำท่านไปเที่ยวชม วัดโบราณ วัดสวย วัดดัง วัดที่มีชื่อเสียง สถานที่ท่องเที่ยวซึ่งเป็นที่นิยมมาให้ได้รับชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ